ยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดใต้ร่มไทรหลังจากพระเจ้ามิลินได้ฟังคำอธิบายอุปมากงล้อ พระองค์เริ่มเข้าใจว่าชีวิตมิได้เป็นสิ่งคงที่ หากแต่เป็นกระแสแห่งเหตุและผลที่หมุนต่อเนื่องไม่หยุดพัก แต่ในพระทัยยังมีข้อสงสัยลึกอีกประการหนึ่ง เมื่อชีวิตสิ้นสุดลงแล้ว จิตที่ดับไปจะกลับมาเกิดได้อย่างไร ถ้าไม่มีตัวตน ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง สิ่งใดกันเล่าที่เวียนว่ายในสังสารวัฏ พระนาคเสนจึงแสดงอุปมาอีกบทหนึ่ง อุปมาไฟกับจิต ท่านกล่าวว่า เปลวไฟดวงหนึ่ง เมื่อเรานำเทียนเล่มใหม่มาจุดจากเปลวนั้น ไฟที่ติดขึ้นในเทียนเล่มใหม่ ไม่ใช่เปลวไฟดวงเดิม แต่ก็ไม่ใช่ไฟดวงอื่นโดยสิ้นเชิง มันเป็นการสืบต่อของความร้อนและแสงที่ส่งผ่านกันโดยเหตุปัจจัย ฉันใด ชีวิตก็เป็นเช่นนั้น จิตขณะสุดท้ายของภพก่อนดับไป แต่ด้วยแรงกรรมที่สั่งสมไว้ กระแสของเหตุปัจจัยนั้น ย่อมจุดให้เกิดจิตดวงใหม่ในภพหน้า มิใช่จิตเดิมที่เคลื่อนมา หากเป็นจิตใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจิตก่อนหน้าเป็นปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเดินทางจากที่นี่ไปที่นั่น ไม่มีตัวตนใดลอยออกจากร่างเพื่อไปเกิดใหม่ แต่เหตุและผลยังคงต่อเนื่อง เหมือนไฟที่ส่งต่อกันโดยมิได้เคลื่อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง พระนาคเสนจึงสอนว่า การเวียนว่ายตายเกิดมิใช่การย้ายถิ่นของสิ่งใด แต่เป็นการสืบต่อของพลังกรรมที่ยังไม่สิ้นแรง ตราบใดที่ยังมีเชื้อคือความอยาก ความยึดมั่น และอวิชชา ไฟแห่งกรรม ย่อมยังคงจุดจิตดวงใหม่ให้เกิดขึ้นไม่รู้จบ เมื่อมีเชื้อ ไฟย่อมลุก เมื่อเชื้อหมด ไฟก็ดับ ฉันใด เมื่ออวิชชาและตัณหาหมดสิ้น จิตย่อมดับไม่เกิดอีกต่อไป นั่นคือ นิพพาน ความดับเย็นแห่งไฟกรรม อุปมาไฟกับจิตจึงทำให้เห็นความจริงอันลึก ว่าความต่อเนื่องของชีวิตมิได้เกิดจากตัวตน หากเกิดจากเหตุ มิใช่สิ่งหนึ่งวิ่งไปเกิด แต่เป็นผลแห่งกรรมที่สืบต่ออย่างต่อเนื่อง เมื่อเห็นความจริงนี้ ใจจะเบา ไม่หวาดกลัวต่อความตาย เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดสูญหาย แต่ก็ไม่ยึดมั่นในชีวิต เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ พระเจ้ามิลินได้ฟังดังนั้น ก็ทรงปีติในธรรม พระองค์เริ่มเห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าเราเป็นเพียงแสงไฟแห่งเหตุปัจจัย ไม่มีใครเกิด ไม่มีใครตาย มีแต่ธรรมที่เกิดดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น ในอุปมานี้ พระนาคเสนมิได้เพียงอธิบายเรื่องการเกิดใหม่ แต่ยังเปิดประตูสู่ความเข้าใจเรื่องการดับ เพราะผู้ใดเห็นการเกิดอย่างเข้าใจ ผู้นั้นก็ย่อมเข้าใจการดับโดยสมบูรณ์ ชีวิตจึงเหมือนเทียนที่ส่งต่อไฟกันไป แต่ผู้เห็นธรรมจะไม่เผาตัวเองด้วยไฟนั้นอีกต่อไป เพราะรู้แล้วว่าไฟนี้ดับได้เมื่อไม่เติมเชื้อ อุปมาไฟและจิตจึงเป็นบทสรุปของธรรมที่ลึกที่สุดในมิลินทปัญหา จากอุปมารถเกวียน เราเห็นว่าไม่มีตัวตน จากอุปมากงล้อ เราเข้าใจว่าเหตุยังต่อเนื่องแม้ไม่มีผู้ทำ และจากอุปมาไฟ เราเรียนรู้ว่า จิตสืบต่อด้วยเหตุ มิใช่ด้วยตน เมื่อเข้าใจทั้งสามเราก็เริ่มเดินสู่ความจริงอันสูงสุด คือความหลุดพ้นจากการยึดมั่นในตัวตน และการรู้แจ้งว่าทุกสิ่งในโลกนี้เป็นเพียงเหตุและผลที่เกิดดับอยู่ในความว่างอันสงบเท่านั้น